สหายธรรมหลวงปู่เขียว จากวัดพุทธภาวนาเวสเตอร์โรดจากประเทศสวีเดน Facebook พระครูโสพลปริยัติ Facebook ไอ ดี ที โอ ทำเป็นทีมสากล พร้อมทั้ง YouTube ไอ ดี ที โอ ทำเป็นทีมสากลนะ YouTube วัดหลวงจอมคำเขมรัฐนครเจียงตุงนะ พร้อมตึงสถานีวิทยุเครือข่าย คลื่นสีขาวชาวประชา แปดจังหวัดภาคเหนือนะ FM หนึ่งศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ MHz นะวัดฝายหิน อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในเจ้าวันนี้นะเก่ากับผมอัตมภาพนะพระครูโสพลปริยัติ ก็ได้นำรายการ มาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ตั้งจ้องธรรมะเป็นทีม ใน เจ้าวันเสาร์นะที่หก เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในเจ้าวันนี้นั้นก็ยังออกอากาศที่วัดอินทปัญญารามบ้านกองฝ่ายนะหมู่ที่สิบสองตำบลบ้านปิ่น อำเภอรองจังหวัดแพร่นะซึ่งก็ได้เดินทาง มางานขาวดำนะของ น้องบ่าวญาติผู้ใหญ่นะที่ได้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกหน้านะ โดยโรคยอดฮิตนะก็คือเรื่อง มะเร็งนะมะเร็ง ซึ่งก็เป็นมะเร็งปอดนะจากนั้นก็ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะหลายท่านหลายคนก็อู้บอกว่าเออหลังจากที่ ฉีดโควิดยาโควิดดัง ต่างๆแล้วนะก็มีผลกระทบ บ่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นเลือดตีบในสมองกาเรื่องปอดเรื่องตับกาอย่างต่างๆเหล่านี้นะซึ่งเขาก็ฟังหูไว้หู <laughs> ซึ่งก็โดยเฉพาะ หลายท่านหลายคนก็บอกว่าเออเพราะ สูบบุหรี่พ่องพ่องกินเหล้ากินยาสิ่งเสพติดพ่อง ซึ่งหลายท่านหลายคนก็ฮู้นะแม้แต่ซองบุหรี่นี่ก็อันมีการทำที่มีปอดที่ติดเชื้อเป็นถุงลมโป่งอย่างต่าง แต่ พี่น้องประชาชนคนไทยเขานี่ก็ได้รับผลกระทบได้รับการเสียชีวิตจากโรคดังกล่าวนี่ก็นักหนาปาปานนะทั้งที่ พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ก็ได้ อู้ต่างๆนานานะเรื่องหลักเหตุเรื่องผลหลักธรรมะอย่างต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้ หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้นะแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงคล้ายกับอันลมเพลมพัดบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่หลายท่านหลายคนก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะหลายท่านหลายคนก็นึกถึงเรื่องนอกจากตัวเองแล้วเรื่องสุขภาพตัวเองแล้วก็กลับมาถึงเรื่องคนใกล้ชิดบ่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานตั้งภรรยาสามีต่างๆก็ป้ากันเลิกไปนะซึ่งก็ต้องขออนุโมทนาด้วยแล้วก็หลายท่านหลายคนนี่แต่ว่านี่เป็นวันป่อแห่งชาตินะ อย่างป่อแห่งชาติหลายท่านหลายคนก็คงจะได้ มีโอกาสได้มีโอกาสได้ แสดงความกตัญญูกตเวทีนะต่อป่อต่อแม่นะซึ่งเพราะว่าบุคคลทั้งสองอย่างเนี้ยบ่ว่าจะเป็นป่อเป็นแม่หรือว่ามารดาบิดานี่ก็ แปลว่าผู้เลี้ยงดูอุ้มชูลูกนะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะวันพ่อแห่งชาติตะวันนี้ก็ตั้งหน่วยราชการทหารตำรวจทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะก็ป้ากันนะได้ น้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะบรมราชบพิตรนะในหลวงรัชกาลที่เก้าของเฮาที่ได้สร้างคุณประโยชน์นะต่อผืนแผ่นดินไทยนะของผืนแผ่นดินโลกด้วยนะซึ่งหลายประเทศนั้นก็จะยกย่องพระองค์ว่าเป็นนักกษัตริย์ เป็นพระมหากษัตริย์นักปกครองนะเป็นนักประชาธิปไตยต่างๆนะซึ่งเฮาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะเป็นคนไทยนะก็มีความภาคภูมิใจที่หลายประเทศเปิ้นได้อู้ถึง ในหลวงของเฮานะฉะนั้นก็แต่ว่านี่หลายท่านหลายคนก็บอกว่าตุลุงนะตั้งแต่อัน น้องชายตุลุงเสียนี่ก็ผมก็ตั้งใจกันว่าวันวันพ่อแห่งชาตินี่จะงดเหล้างดบุหรี่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะเฮาก็อนุโมทนาด้วยนะฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะก็ถือโอกาสก็ได้เนอะนะ แล้วก็อัน โดยเฉพาะปกติในวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์พระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์หรือว่าท่านอาจารย์ดอกเตอร์มหาดวงจันทร์นะพุทธสีโล เจ้าอาวาสวัดปันแหวนนะรองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มนะก็จะเป็นจัดรายการวันเสาร์นะแต่เนื่องจากว่าวันนี้นะที่ ศูนย์อบตหรือว่าศูนย์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลคณะสงฆ์ภาคเจ็ดนั้นก็จะมีการตรวจ ข้อสอบธรรมศึกษาจันตรีนะคณะสงฆ์ภาคเจ็ดนะในวันที่หกนะแต่ว่านี้พระครูโสพลนั้นก็ได้ มอบหมายให้ท่านพระครูสังฆลักษณ์ทวัฒน์สุทธิยานโนนะอย่าวัดถาวรลงศรีม่วงตนบอกว่าไปแตนกำหนึ่งนะเพราะว่าเจ้าวันนี้หลังจากที่ ฉันภัตตาหารเจ้าที่วัดอินทปัญญารามแล้วก็จะเดินทางไปที่อยุธยานะเพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีประสาทปริญญา บัณฑิตวิทยาลัยนะระดับปริญญาโทปริญญาเอกวันพุธนี้นะที่วังน้อยนะในวันนี้ก็จะเป็นระดับปริญญาตรีนะฉะนั้นก็วันนี้ก็เลยก่อนที่จะเดินทางก็ได้มีโอกาสถือว่าโชคดีนะที่ได้ได้มีโอกาสนำนานาสาระ ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมาพบปะกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถือว่าก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ถ้า ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะสามารถที่จะนำหลักธรรมเหล่านี้นะไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะฉะนั้นวันนี้เวลาแปดโมงนะแปดโมงนั้นก็จะเริ่มพิธีเปิดในการตรวจข้อสอบ ธรรมศึกษาจันตรีนะทั่ว ของคณะสงฆ์ภาคเจ็ดนะซึ่งแม่กองธรรมสนามหลวงนะได้ ถวายให้เจ้าคณะภาคนะแต่ละภาคนั้นได้จัดการตรวจ ข้อสอบธรรมศึกษา สนามหลวงนะซึ่งในเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดีนะเจ้าคณะภาคเจ็ดนะพร้อมทั้งคณะสงฆ์ภาคเจ็ดมีจังหวัดเชียงใหม่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์นะเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกนะ เจ้าคณะจังหวัดลำพูนหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุมนศาสนกิจหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะซึ่งวันนี้ก็จะได้นำบรรดา กองงานเลขานะหรือว่าเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดนะเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอต่างๆก็จะมาเป็น ผู้ที่จะชำระ พระไตรปิฎก โดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนานี่ก็ถือว่า วันนี้เป็นวันสำคัญนะที่คณะครูบาอาจารย์ของเรานั้นก็จะได้ร่วมกันชำระสะสาง ตรวจข้อสอบที่บรรดายุวชนเยาวชน คนรุ่นใหม่นะคนรุ่นใหม่ได้ สอบ ได้ศึกษาธรรมะแล้วก็จะมีการ วัดผลประเมินผลนี่นะเป็นธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกนะฉะนั้นก็วันนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะแปดโมงเช้าเป็นต้นไปก็คงจะ ได้เริ่มตลอดทั้งวันวันนี้นะตลอดทั้งวันแล้วก็วันพรุ่งนี้ วันที่ที่เจ็ดที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ประชุมสัมมนา ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนะทั้งสามจังหวัดนะแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอแล้วก็พระเลขานุการนะประชุมตอนเอ่อตอนเจ้านี้สัมมนาถวายความรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าหน่วยอบรมประชาชนยุคใหม่จะอย่างไรดีนะวันพุธนี้นะวันพุธนี้แล้วก็ในภาคบ่าย หลังจากที่ฉันภัตตาหารเพลแล้วก็ในภาคบ่าย ก็จะเป็นการ ประชุมสัมมนาหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนะประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะส่งท้ายปีเก่านะแล้วก็จะรอรับปีใหม่กับพวกไอ ของเจริญพุทธมนต์นะวิถีธรรมวิถีไทยวิถีพุทธนะนะจากนั้นก็วัดอินทปัญญารามบ้านกองฝ่ายก็เช่นเดียวกันในคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ก็ จะมีการเจริญพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกันฉะนั้นก็เชิญชวนเนอะประชาสัมพันธ์ พ่อแม่พี่น้อง คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบนะหลายวัดหลายวาก็คงจะได้ทำร่วมทำกัน ฉะนั้นก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์รักษา จากหีตประเพณีพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงแล้วก็แต่ว่านี้ก็ เป็นการเปิดพิธีเปิดตะวันนะวันที่ห้านะวันที่ห้าตะวันนี้ก็บ่ายสองโมงตะวันนี้ก็เป็นศีลใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็อัน อ่าเป็นวันป่อด้วยนะในภาคเจ้าก็มีการทำบุญตักบาตรหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะแต่ว่านี่พระสงฆ์เจ้าเนี่ยพระมหาเถระนี่บ่ใครว่างแต่ว่านี่นะ <laughs> ก็เลยเปิดแต่ว่านี่บ่ายสองโมงนะบ่ายสองโมง แล้วก็มีการชมนิทรรศการ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลของ หมู่ต้นแบบของทั้งสามจังหวัดนะแล้วก็วัดประชารัฐสร้างสุขทั้งสามจังหวัด หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล หมู่บ้านรักษาศีลห้า พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะพระกีฬานุปถากหรือว่าพระอสวนะ พร้อมถึง ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะแล้วก็ของสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ฉะนั้นก็เป็นงานที่ใหญ่เรื่องบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะไปร่วม ชมนิทรรศการได้นะห้าหกเจ็ดตั้งแต่ตะวามาแล้วนะซึ่งพอตะวาวันก่อนนั้นความจริงก็ตั้งใจจะไปร่วม ร่วมงานไปช่วยเตรียมพื้นที่แต่เนื่องจากที่จะต้องมีงานขาวดำที่ว่าใครก็บ่อยากจะให้เกิด <laughs> งานมูลนิธิบ่ได้นัดหมายกันนั่นนะเออ ฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายหลายท่านหลายคนนะยังมีโอกาสนะที่ได้แก่หลายท่านหลายคนก็บอกว่าโอ้ตอนนี้ได้รับ เบี้ยผู้สูงอายุแล้วปันหนึ่งนะอย่าง คุณป้าของพระครูโสภณนี่อายุเก้าสิบสองปีละนะเก้าสิบสองปีป้ารองนี้ก็เก้าสิบปีนะโยมป่อนี่แปดสิบแปดปีนะ <laughs> ก็หวังว่าเออได้เปิ้นสักเกิงก็ยังดีนะ <laughs> ฉะนั้นก็ดีใจนะที่หันคนที่เฮาฮักนี่ได้มีโอกาสแก่เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี่ก็ถ้าเฮาอู้ถึงเรื่องความแก่แล้ว หลายท่านหลายคนก็อืมบ่มีใครอยากจะเป็นคนแก่นะหรือว่าอยากจะแก่ ทุกคนก็คงอยากจะยุดวัยที่ความเป็นละเด็กละอ่อนเป็นหนุ่มเป็นสาว แต่ในความเป็นจริงของชีวิตแล้วเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะมันไม่ได้เป็นจะอันเพราะทุกชีวิต ล้วนเป็นไปตามกฎธรรมชาติ ก็คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับสลายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย การเกิด การแก่ การเจ็บ แล้วก็ ความตายเนี่ย เป็นของกู้กัน ซึ่งสังคมไทยเขาสอนให้ อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้ลบเคารพผู้สูงอายุเราคนแก่นี่นะเออปัจจุบันนี้เป็นฮ้องว่าผู้สูงอายุ <laughs> เออ หรือว่าฮ้องคือสุภาพน้อยก็เออเนี่ยถ้าฮ้องสุภาพน้อยก็เป็นผู้สูงอายุแต่ถ้าทั่วทั่วไปฮ้องก็คนแก่ คนเฒ่าคนแก่ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ย ว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญ นะมีบทบาทที่จะเป็นแบบเป็นอย่าง แก่อนุชนคนรุ่นหลัง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสในวัฏ วัฏจักรหรือว่าวงจรของชีวิต ไว้สามระดับก็คือเรื่องอุปปาทะ ก็คือเกิดขึ้น ทิฏฐิ ดำรงอยู่ ภังคะ ดับไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่างน้องบ่าวนี่ก็จุดสตาร์ทก็อยู่ที่เริ่มเกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตาย ซึ่งก็บ่มีอย่างนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ที่ฮู้ ซึ้งแล้วก็เข้าถึง กฎ แห่งธรรมชาติ นี้ใดเนี่ย ก็ บ่หวั่นไหว นะยามต้องประสบความแปรปรวนของชีวิต นะ อย่างที่หลายท่านหลายคนก็ พอฮู้ ว่าตัวเองเนี่ย นะ จะมีอายุประมาณต่ออันประมาณต่ออีแล้วนะ โดยเฉพาะเป็นโรคที่ร้ายแรงเนี่ยก็สามารถที่จะคำนวณได้คุณหมอก็บอกว่าประมาณสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งก็อย่างต่างๆเนี่ย หลายท่านหลายคนก็มุ่งนะที่จะ ไปวัดไปวาทำบุญสุนทานอ่าอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อที่จะเป็นบุญเป็นกุศลต่างๆอ่าแต่ตรงเนี้ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็ทำได้อยู่นะ แต่สิ่งที่ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยที่ อยากจะให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้เข้าถึงเข้าใจ นะก็คือเรื่องการที่ยอมรับ กฎธรรมชาตินะสิ่งเหล่านี้ ซึ่งถ้าเราวางลงปลงได้ นะ โดยเฉพาะจิตดวงสุดท้าย นะก่อนที่จะแตกสลายดับไปเนี่ยนะ ก็สามารถที่ จะ เอ่อตั้งจิตขึ้นมาฉะนั้นการมีสติเนี่ยมีความสำคัญบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะเปิ้นบอกว่าอัน ได้ยินครูบาอาจารย์เปิ้นเทศน์บอกว่าเนี่ยดวงจิตดวงสุดท้ายเนี่ยมีความสำคัญนะอย่างปู่ทองเนี่ยสิริมังคโลนะถ้าบุคคลใดท่านใด อยากไป สุคติ ก็ ตั้งสติให้ดี ก่อนที่จิตเราจะหลุดลอยออกจากร่างกายไปนี้นะถ้าจิตใดบุคคลใดสามารถที่จะควบคุมจิต เป็นหนึ่งเดียวได้เนี่ย ก็สามารถที่จะไปสู่สุคติได้ แต่ตรงกันข้ามถ้าบุคคลใดท่านใดนะบ่สามารถที่วางลงปลงได้ จิตใจนะ ทุรนทุราย แล้วก็พยายามนะหลายท่านหลายคนก็เฮาก่อนที่หลายท่านหลายคนก็คงจะมีประสบการณ์ ได้มีโอกาสได้พบ วาระสุดท้ายของคนเฮาก่อนที่จะสิ้นชีวิตเสียชีวิตหรือว่าตายเนี่ยนะ หลายท่านหลายคนก็จะหันอาการต่างๆบางคนก็ถ้า เกย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะเป็นฆ่าหมูฆ่างัวฆ่าควาย ฆ่าป่าฆ่าไก่ต่างๆเหล่านี้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าจิต ยังคิด ยังระลึกนึกถึงตรงนั้นเนี่ยเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะหลายท่านหลายคนก็จะมีอาการดิ้นทุรนทุรายอย่าง สิ่งที่เขาเคยทำลายชีวิตอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัสว่าเออเนี่ยถ้าบุคคลใดท่านใดเปิดฮ้องว่าตายก่อนตายบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตายก่อนตาย ถ้าบุคคลใดท่านใดได้ฝึกจิต ให้เข้มแข็งบอกว่าจะเจอ เหตุการณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นนะ ก็สามารถนะที่จะรวบรวมจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็นิ่งแน่วแน่ตั้งมั่น ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะ พุทธเจ้าอัน การที่เฮาท่านทั้งหลายจะต้องประสบ พบ กับความแปรปรวนของชีวิตนะ บอกว่าอัน การอยู่ในโลกนี้ นะ จัดว่าได้เมิน นาน ก็จัดว่าเป็นผู้ที่โจกมีโจก เพราะอย่างเพราะว่าจะได้ประโยชน์ จากการพิจารณาพินิจพิจารณาให้ได้หัน ความจริงในโลกมายา